โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถคันใหม่นะครับคันนี้มันก็จะอยู่คันที่84นะน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 1,858 เลย น้ำหนักก็หนักพอสมควรนะครับหนักกว่ารถกระบะอีกอะ วันนี้เราจะมาสอนจูนเป็นเครื่อง 200,000 กันนะครับผมก็ซื้อไปก่อนเลยเครื่อง 200,000 นะครับ แล้วก็เทอร์โบ 200,000 นะครับล้อยางเราก็ใช้เป็นยางสปอร์ตนะ พวกนี้เราก็ซื้อให้หมดเลยนะครับผม ซื้อหมดแล้วมันก็จะได้ตามนี้เลย 925 HP 1804 NM นะครับ ระดับแรกเราแต่งเครื่องเต็มแล้วนั่นโน่นนี่แล้วเราก็มาแต่งช่วงล่างกันต่อเลยช่วงล่างนี่ก็จะแต่งตามใจชอบนะครับผม แต่ว่าล้อยางเนี่ย ถ้าใครไล่รถล้อใหญ่เนี่ย มันก็จะต้อง ปรับอันบนสุด ขึ้นไปอีกนะครับแต่สำหรับผมนี่ผมชอบใช้ล้อเล็กสุดนะครับผม ล้อเล็กสุดๆเลย แล้วก็อันนี้ กดรีเซ็ตไปนะครับผม โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปดูสูตรจูนเกียร์กันหน่อยแล้วก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย โอเคนะครับผมอันดับแรกก็ตั้งขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้ก็ไม่ต้อง burn ยางนะเพราะว่ารถมันหนักอยู่แล้วนะ ก็ขับง่ายๆครับ run นี้ก็ขับเกียร์ D ไปเลยกดคันเร่งค้างไว้ก็ได้นะครับ มันก็วิ่งแบบ เราก็จูนเกียร์มาดีแล้วนะ มันก็จะวิ่งดีมาก ก็จะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับผม 9 วิ.39 นะครับก็ถือว่าวิ่งดีแล้วนะวิ่งขนาดเนี้ย แล้วก็มาดูอีก run หนึ่งครับ run นี้ก็จะขับแบบเทพๆนะครับ ก็จะเป็นการใส่เกียร์เองนะเบิ้ลรอบค้างแบบนี้เลยนะครับสับเกียร์ไปที่ 6,200 บ่ 6,500 6,200 นี่แหละ ประมาณนี้เลย แต่ว่าวิ่งได้แน่นอนวิ่งแค่4เกียร์ก็พอแล้ว มันก็จะวิ่งประมาณนี้นะผม9วิ.14ถือว่าวิ่งเร็วมากๆนะครับวิ่งขนาดเนี้ยวิ่งเร็วมากๆแล้วก็มาดูอีก run หนึ่ง run นี้ก็สนามไฮเวย์นะครับ จะยาวกว่าสนามทะเลทรายนิดนึง ขับแบบสเต็ปเทพๆไปเลยได้ไปเลยสับเกียร์สับเกียร์ ก็จะประมาณนี้นะครับการขับขี่แบบเทพๆนะ มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก แต่ว่าถ้าเราขับชินแล้วมันก็จะขับง่ายๆแหละ มันก็วิ่งประมาณนี้นะครับ9วิ.29ถือว่าเร็วมากแล้วนะวิ่งขนาดเนี้ย เร็วมากอ่ะแล้วก็ไปดูการดันโลกันดีกว่า เราจะมีกดสลับมาช่วยด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้นี่ท้ายมันไม่ค่อยเดินนะ รถก็สวยอยู่นะครับคันนี้ แต่ ถ้าเอามาทำเป็นสเต็ปไม่รู้จะแรงหรือเปล่า ออกตัวไปแล้วเราก็ขับรถให้มันตรงๆนะครับ แล้วเราก็เข้าไปกดสลับได้เลย หรือว่าเข้าไปกดโหมด drift ได้เลยนะครับ แต่ถ้าขับโหมด drift รถมันจะแบบ drift ง่ายมากเลยนะ เราต้องคอยบังคับให้มันขับตรงๆนะครับ แล้วเราก็จะได้เข้าไปกดสลับกัน คันนี้มันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใช้ขับเกียร์ดีเนี่ย แล้วก็กดโหมด drift เนี่ย มันก็วิ่งเร็วอยู่นะ ขึ้นไป500กว่าเลยนะ 520ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเรากดสลับช่วยเนี่ย มันก็ขึ้นมา500นะ570แล้วเห็นไหม มันก็จะประมาณนี้นะ500 550บวกบวกตีไป550บวกบวก เดี๋ยวมาดูป้ายไฟกันเลยดีกว่า ป้ายไฟก็ วิ่งเท่าไหร่อ่ะ เข้าเส้น เข้าป้ายไฟ มันวิ่งเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มันแสดงความเร็วจริงนะ ก็วิ่ง539เลย โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หน้าไมค์ก็วิ่งไปที่550บวกบวกนะครับสำหรับการกดสลับ แต่ว่ามันกดสลับไม่ค่อยดีนะ แต่เต็มที่แล้วถ้าขับธรรมดา แต่ว่ากดโหมด drift นี่มันก็วิ่ง530บวกบวกแล้วนะ ก็ถือว่าเร็วมากอ่ะ มันก็ได้แค่นี้แหละรถคันใหม่ท้ายไม่ค่อยแรง รถก็หนักด้วยนะครับคันนี้ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรจูนเกียร์แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ โอเคครับผมถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรจูนเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ มีแค่นี้แหละสูตรจูนเกียร์ จูนเต็มที่แล้วคันนี้วิ่งได้เท่านี้จริงๆ สนามไหนอ่ะ สนามไฮเวย์ก็วิ่งเท่าไหร่อ่ะ 9.29 อ่ะ 9.3 วิอ่ะ มีแน่นอนนะครับ ถ้าขับเทพๆนะ แล้วก็สนามทะเลทรายมันก็วิ่งอยู่ 9.1 นะครับ ถือว่าเร็วมาก <laughs> โอเคนะครับ สูตรจูนเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้ มีคนขอมาน่าจะเดือนกว่าๆแล้ว <laughs> เพิ่งว่างทำให้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ